เด้อมาเด้อ
เด้อ
เออโอเค
ไอ้ขึ้นขึ้นรถนี่
นะ
ขึ้นป่ะ
ขึ้นจ้าขึ้น
โอ้ชั้นหนึ่งเนาะ แต่กระจายพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ได้ยังไงน้องเมฆ
แกงเห็ด
แกงฮะ
แกงเห็ด
แกงเห็ดเซเว่น โอ้แกงเห็ดปวกวะ
เป็นละงก
เห็ดละโงกฮะเจ็บป่ะ
โดย
อืม เจ็บป่ะตอนนี้นะ
เจ็บ
ยากินยังอยู่ป่ะ
ยังอยู่กินแล้ว
น้ำน้ำมันออกเนาะ
โดยบ่มักนี่มีเลือดออก
อืม
มีเลือดออก
บ่ เป็นยังเลือดคือออกเนาะกินกับยังของเวนกินอะไรน้องเวนกินลาบเนาะ อืม โอ้แม่นดีพี่น้องเลย
จนว่า กินยาก็บ่อยู่เจ็บอะไรหรอ
อืม
เจ็บแฮง
มันเบ่งขึ้นแห้งอีหลีนี่เนาะ
โดย
สวดสโก้อยู่ มาบาดนี้ เปิดภาพออกมาสว่างสวัยกันเลยบาดที่นี่พี่น้องเลย
ไฟหน้าจอแน่มืดนะ
ฮะ
เห็นไฟหน้าจอแน่
มืดบ่โอ
สวัสด้
โดยี บาดดีเด้อพี่น้องเด้อเอาเอามา ส่องๆกันบาดนี้
เด้อเด้อเด้อ
ฮะไปแล้วบ่ ไปพี่น้องเลยเนาะเปิดภาพออกมาอยู่ที่ อาห้างบาดนี้พี่น้องหลังจากไปทงไห้ทงหน้า เนาะ ไปขึ้นลิฟต์ก่อนบาดนี้ ไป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  ขยับขยื่น ใช่
เดี๋ยวเรามาบ่มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เด้อ
เออโอเค
เฮ้ยขึ้นขึ้นรถนี่
นะ
ขึ้นป่ะ
ขึ้นจ้าขึ้น
โอ้ชั้นหนึ่งอยู่เนาะ
เอากดไหมชั้นสี่
เฮ้ย
กดแล้ว
กดแล้ว
กดแล้วพี่ตาม
เออ ไปพี่น้องไอ้บาทที่นี่กำลังขึ้นลิฟต์ มุ่งหน้า
โอ้โอ้โอ้ตกใจ
อ่าก็ขึ้นคนห้อยเมื่อกี้เนาะ
นักกูขึ้นก้นหอยอีกบ่
ไอ้นักขึ้นคนห้อยอีกพี่น้องไอ้เนาะพากันมา อ่าย่างเลาะอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นพี่น้องไอ้เนาะคือทางบุญกับคิด พ่อพอดีว่าทางน้องหน้าเพิ่นอยากกินไก่ว่าซั่นพี่น้องก่อนที่
โอ้
เข้าห้องผ่าตัด
อื
หรือว่าจะเข้าโรงพยาบาลมื้ออื่นนะพี่น้องอยากกินเนาะก็บ่เคยกินจักเทื่อว่าซั่นถามมันว่าอยากกินหยังที่สุดก่อนจะเข้าโรงพยาบาลมันว่าอยากกินไก่ทอดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย้
ม โอ
ไก่ เค เอฟ ซี ได้เนาะ
เค เอฟซี
เอฟ ซีแล้วเนาะ
ไก่ทอด
เออ ซื้อฝากมาให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ไปซื้อไก่ทอดน้ำยายนำมันยัง
เนาะ อยู่ไส
เอายายจะซื้ออยู่บขสนั่นเนี่ย
นะ เค เอฟ ซี อยู่ใกล้
ไป
เออไปซะ
ไปเลย
ไปพี่น้องไป
ขึ้นมาแม่นรถ
ใช่ ฮอดแล้วบาทนี่เนาะ โอ้โด ใช่เอาไปเบิ่ง อืม <laughs> ยอดยอด ยอด โอ้
ขายไก่บ่ครับ
ไก่ทอด
ไก่ทอด
สวัสดีนะครับเด้อ
ไก่ทอดกับ เค เอฟ ซี เนี่ยอันเดียวกันอยู่
เบิ่งก่อนเลือกตัวใดเนาะให้เราเนี่ยเนาะเอาตัวถูกสุดหั่นแหล้วเนาะ <laughs>
กลับบ้านครับ
กลับบ้านครับ เอาตัว
มีมีแบบไหนบ้างครับ
อืม อ
สอืงเก้าเก้าสามเก้าเก้า
ม โอ้แพงโพดตัวเนาะเอาทำเราสองคนกินนะ ฮะ
เก้า ร้อยเก้าเก้า
ร้อยสามสิบเก้าก็ได้นะขอว่าเนาะ
แม่นแม่น สองชิ้น
โดย ไม่ยักชิ้นกับร้อยสามสิบเก้าครับ โอ้ ครับครับเอาตัวนั้นละครับ เอาตัวนั้นละครับ ชุดหนึ่งครับ <laughs> มาหลายคน มาหลายคนแต่รับชุดเดียว ถือว่าฝากกันพี่น้องไงเนาะทั้งทีมงานเรา เอาเท่านั้นก่อนเนาะ
นี่ใครอยาก
ครับ ซื้อฝากน้องมันก่อนพี่น้อง อ่าก่อนเพิ่นสิเข้าโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยเนาะ กระเทินทางทีมงานมารอเบิ่งเนาะ ก่อนสิเข้าห้องพักพี่น้องก็มาแต่กินข้าว แล้วมากินต้มมาม่าอยู่ทงไร่ทงนาพี่น้องก็เลยทางผ่าน เมื่อห้องพอดีพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะเข้ามาซื้อฝากน้องเพิ่นก่อน เนาะน้องเพิ่นก็บ่เคยกินจักเทื่อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ครับ ครับขอบคุณครับ อ่า ครับ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยรอถ่าก่อนแป๊บหนึ่งเนาะอืม
มามาถ่ายนอก
โดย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 ไป อ่า ได้แล้วบ่ <laughs> ไว้ไว้เนาะ ครับครับ จอก แถมจอกน้ำเนาะ <laughs> ผมเป็นยังเนาะครับได้แล้วครับ <laughs> เรียบร้อย รวดเร็วทันใจ
โอ้ย
ไว้อีหลีพี่น้องเอ้ย อ่า
มีจอกมีจอกนั่นเนาะ
หก คุณว่าให้กดเอาน้ำอยู่ใช้คุณว่าคุณบอก
เด้เด้เด้ เค เอฟ ซี น้ำ
น้ำฟรีเนาะ
ฟรี
อ๋อ โอเคพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เป็นหยังเนาะ อ่า ไปกดน้ำ อยู่พุ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาวันนี้พี่น้องเอ้ยก็มาเลาะแล้วก็สิพากันเมื่อละบาดนี้เพราะว่าย่านน้องนาเพิ่น หิวข้าวหิวน้ำเนาะซื้อ อ่าเพื่อทีมงานเราซื้อข้าวซื้อน้ำไปฝากไปต้อนน้องเพิ่นก่อนเนาะตอนนี้ก็ได้เวลาเวลาสิได้กลับเมื่อพักผ่อนก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีออกมาเลาะพักผ่อนหย่อน กายเนาะมานวดเก้าอี้ไฟฟ้ามันก็พี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่เกิดตั้งแต่เกิดมาบ่เคยนวดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อ่า อืม ไปซะโอเคค่ะรอ อ่า ถ้าทีมงานเฮาพักผ่อนหย่อนกายแล้วก็จะได้พากันกลับเมื่อของมาซองบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เดี๋ยวผมก็จะถ่ายขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้องเนาะ อ่าเพราะว่า มื้ออื่นก็คือสิได้เข้าโรงพยาบาลแล้วพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้เห็นบรรยากาศทางทีมงานเฮา เนาะ เลาะ อ่าแบบนี้แล้วน่าจะอยู่โรงพยาบาลพี่น้องบางช่วงบางตอน ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งกันเด้อจังใดผิดพลาดประการใดบุญสารวันก็ กราบขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจังใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แจ้ง อ่าเตือนติเตือนเนาะให้กับบุญสารวันอันใดที่บ่ถูกบ่ควรเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเอาซะรอท่าแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยทั้ง อ่าทีมงานกำลัง อ่าเดินทาง มุ่งหน้าออกจากตึกก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ากลับมาหาพักผ่อนอยู่ห้อง อยู่แห่งพุ่นแหละเนาะ <laughs> โอ้ โอ้เบิ่งในกล้องเจ้ากับมุนลึงคิงลึงคิงคือเขาเว้าอีหลีเนาะ <laughs> มุนลึงคิงลึงคิงอยู่เจ้าก็เนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งออกเลยนี่เนาะ ซ้ำสันไหลซ้ำบาบุญแหละ <laughs> เออ พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่า ตุ้ยพี่ดีงามบาดนี่โอ้อ้าว คนเล็กกับพ่อคนเล็กพี่น้องเอ้ย
ไปได้โกงเนาะ
<laughs> เบอร์เกือบซ้ำกันละบาทนี่เนาะ <laughs>
เช็คไอ้ช่างน้ำหนักไว้กินขาดแล้ว
แตะก่อนเจ้าเท่าไหร่ก็แปดสิบป่ะ
ยังบอกว่า อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบ อ่า
เดี๋ยวนี้ยังแปดสิบได้
เออ อ่า ไปพี่น้องเลยเนาะ อ่าบัดนี้มันสิตัดภาพพู้นละ
โอ้ยมันมีเวลาด้วยเนาะ
ไปทาง โอ้ไทยเล่นได้ได้ดีเลยบ่เตียงเอ้ย มึงแน่น่ะเพิ่นเล่นน่ะ กล้ามเป็นหมัดเป็นหมัด ออกมาคือว่าฮ้อนกว่าเก่าเนาะ อืมไปซะพี่น้องเอ้ยวนก้นหอยลงบาดนี่ กี่ขึ้นมาน่ะป้าดอ คะแนนตอนนี้ท้องลงแล้วบาดนี่หลังจากกินต้มมาม่ามาพี่น้องอยู่ตรงไร่ตรงนาเห็นหลักกี่ฮอดบ้านกี่ฮอดซองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้ทางบ้านเฮากำลัง เริ่มฤดูกาล ไถนาดำนาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พาชาพี่น้องตัดภาพไปอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่ห้องอยู่ซองทางเฮาพุ่นแหละทางน้องนาพุ่นพี่น้องเอ้ย อ่าซื้อของฝากจากเซ็นทรัลไปฝากน้องนางพี่น้องเอ้ยน้องนาเนาะ ไปพี่น้อง มาบาดที่นี่พี่น้องก็ตัดภาพมาอยู่ทางพี่เด้อสว่างไสวก่อนจะเข้าไปห้องแวะซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่นก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าซื้ออันนั้นแหละเนาะบ่เมฆเนาะ
ซื้อ
แฟบแล้วข่อย <laughs> ส่ง ส่งอะไรซักส่งข้างในเนี่ย <laughs> ข้างในคนห้ามถ่ายถ่ายคลิปด้วยเนาะ โดยห้ามถ่ายแค่คลิปบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาไปยังเฮาก็จะสต็อปไว้แล้วก็เข้าไปซื้อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาจังว่า
ฮะ
มาซื้อของออกมาจัง
ออกมาจังว่ากันเนาะ
โดย
โดยโดยโดย โอเคสักพี่น้องเนาะขอเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนจักหน่อย ว่าเพิ่นงดถ่ายคลิปเนาะโดยว่าถ่ายภาพ อยู่ในข้างในเนาะ โดยโดยโดยโอเคสักพี่น้องแป๊บหนึงเนาะ อ๋อ พากันออกมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย จักได้หยังแหน่หิวมาลงตุงติ่งอยู่เนาะ ในน้ำกินเนาะพี่น้องเอ้ยทางบุญก็ได้ ขนมปังเนาะไฟร่องท้องยำคืนพี่น้องเอ้ยอ่านอนดึกกันยังชิวเลยพี่น้องเนาะแล้วก็นม เนาะแล้วก็แฟบไปซักกางเกง เนาะ อ่าบ่ได้เปลี่ยนพี่น้อง <laughs> อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเราเบิ่งทางบ่าวเมฆบ่าวเตียงออกมาก็ยังไปหาทาง น้องนาเพิ่นเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาจากนั้นกับบุญก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้ออีกเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่าน เอฟ ซี อยู่ในและหรือว่าต่างประเทศเนาะที่เข้ามารับมาชม เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะสำหรับ เอ่อ คอมเมนต์แล้วก็กำลังใจเนาะจากพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยอย่างล้นหลามและอย่างบ่ขาดสายพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเนาะ บ่แรงน้ำใจแถมน้ำใจดีงามหลายพี่น้องเอ้ยเนาะยอมรับได้มาสัมผัสกับตัวเองแล้ว คือว่างดงามหลายแล้วก็มีน้ำใจหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาหาซุมื้อเนาะของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆ เนาะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ลองท้องให้ทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยบุญสารวัน ขอบขอบใจ ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า อ่าโอเครอจักหน่อยสักพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทางบ้านก็คิดฮอดเพราะทางบ้านน่ะบุญก็ได้พี่น้องเห็นทุ่งนามันนี่ก็โอ้ยคิดฮอดซ้ำ <laughs> ปะตัดภาพมาบัดนี้กับพี่น้องเอ้ยเอ้าขึ้น โอ้ แต่กระจายพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ได้ยังไงน้องเมฆ
เอ่อแกงเห็ด
แกงฮะ
แกงเห็ด
แกงเห็ดเซเว่น โอ้แกงเห็ดปวกวะ
บ่ เห็ดละโงก
เห็ดละโงกโอ้มีเฉยบ่
บ่เห็ดรวมเห็ดรวม
เห็ดรวมบ่
เออ
<laughs> โอ้ยโดยโดยโดยพาซะไปแล้วเนาะเดินทาง ไปหาน้องนาอยู่ห้องพักของเช่านำกันพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อน้องเมฆได้แกงเฮ็ดจากเซเว่นพี่น้องเอ้ยโอ้คัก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  เออ ปึ๊บ นี่ละของฝากเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามา ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยให้เอาบุญขึ้นก่อน คนเล็กขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย ฮึบ ไป ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบไปพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพไปพุ่นละ ห้องพักของเช่าของเฮาพุ่นละพี่น้องเอ้ยไป มามามาลงมาลงมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยฮอดจอดถึงแล้วเนาะ เออโต พี่น้องเอ้ย แหวนน้องเมฆ เจ็บปวดรวดร้าว
เวียนหัว
เวียนหัวเนาะขึ้นก้นหอยลงก้นหอยเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย
มาแต่ ติ้วติ้ว
โดยโอเคซะเด้อพักกันนั่งท่าก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเอาของ แซ่บๆไปฝากน้องหน้าก่อนเนาะ อ่า โมเมนต์นอนปะแล้วบ่พี่น้องเอ้ย ว่าสินอนไว้นอนว่าแท้พี่น้องเนาะ อืม เบิ่งเราก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ใส่ มึงกระเจบ่ ติดติดจักบาทเนี่ย เอาบุญบ่ โดยโดยโอเคถ่าแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย ต้องใส่คีย์การ์ดติดผ่านแล้วจึงเข้าได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเมฆมาติดให้เขาเนี่ย หน่อย เอาไก่ เค เอฟ ซี ไปให้น้องหน้ามันก่อน นอนปะหรือปะจักเนาะ หืมพี่พี่ พี่
โอเค
บ่ในมือเจ้านี่
ตัวนี้บ่
อ่า
เขาเฮ็ดกินก้อยนั่นน้องนากินเลยเจ็บตา
<laughs> อืม
แต่ว่าจันใส่ผักบ่แม่น
ฮะเจ็บป่ะ
โดย
อืม เจ็บป่ะตอนนี้นะ
เจ็บ
อืมยากินยังอยู่ป่ะ
ยังอยู่กินแล้ว
อืมน้ำน้ำมันออกเนาะ
โดยบ่มักนี่มีเลือดออก
อืม
มีเลือดออก
บ่ เป็นยังเลือดคือออกเนาะ
มันออกมัน แดง
อืม โดยโดยโดย เอาอดเอาซะวันนี้บุญซื้อเนี่ยมาให้กินไก่มันสิบ่เจ็บบ่ซะเนาะ
บ่เจ็บดอก
<laughs> มากินแล้วบ่เจ็บดอก
โดย
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมนี่ เดี๋ยวให้บุญซื้อมาให้ โอ้เจ้าเคยกินอยู่บ่ลองเปิดเบิ่ง ลองเปิดเบิ่ง อืม พี่น้องเอ้ย
เออ เอฟ ซี
เค เอฟ ซี เคยได้กินบ่ ฮะ
บ่เคยได้กิน
ให้ให้ลองกินบ้างฮะพี่มานั่งกินอยู่พี่สัน กินให้เบิ่งแหน่
ไปกินให้เบิ่ง
เอาพี่น้องเอ้ยสิเจ็บหรือปวดก็กินไปก่อนน่ะมื้ออื่นก็เข้าโรงพยาบาลหาหมอแหละ เนาะ
โดย
<laughs> อืม ถ้ากินกับหยังของเวนกินอันนั้นน้องเวนกินลาบเนาะ อืม
อืม
เพราะว่ากินเนื้อน่ะมันเจ็บตาเด้
บ่น้องยันแบบเขาใส่บ้านเฮาเอิ้นว่าผักบัวแบงหั้นนะเพราะว่าน้องกินบ่ได้ได้ผักบัวแบงถ้ากินแล้วน้องสิรู้สึกเลย
อืม
กินแล้วก็แบบมันสิเจ็บอยู่กับ
รู้สึกมันเบ่งแฮงเนาะ
โดยเพราะว่ามันตึงแฮงได้บ่บุญ
อ๋อแม่นดีพี่น้องเอ้ย
จนว่ากินยาก็บ่อยู่เจ็บอันนี้หรอ
อืม
เจ็บแฮง
มันเบ่งขึ้นแฮงอีหลีนี่เนาะผู้สวยสโก้อยู่
โดย ผีจนขึ้นหมดเลยนะมื้อนี้ก็น้องมาแล้วหน้าน้องขึ้นหมดเลยอันนี้ก็
อ๋อย่านพิษหั้นเนาะ
โดย น้องก็ กินสามคำหนึ่งนะกินสามคำแล้วก็ อยากกินน้ำแล้วก็ไปนอนอยู่ว่ะ
อืม
โอ้ยโอ้ยเจ็บแฮงหลาย
อืม
โอ้โอ้
คะแนนตอนนี้คะแนนน่ะเนาะ
โดย
อ่า
ไอเพชรว่าเจ้าว่าพิษกินนั่นนะยาว่าเขาใส่ผักบัวแบงบ้านทางเอิ้นผักบัวแบงเนาะบ้านบางเอิ้นผักหนัง
โดย ผักบัวเลย
โดย
บ่แบ่งกันแหละ อืม มันมีน้ำจิ้มนำเด้อนี่บีบอันนี้ใส่มันจังแซ่บใส่
อืม
อืมช็อตบีบอันนี้ใส่เอาไอ้ไอ้เพชรมาแกะเพิ่นแหน่ แกะน้ำจิ้มเพิ่นแหน่มันจังถอกใส่มันจังแซ่บได้ ลองกินเบิ่ง อืม
โอ้แพงมาก
อืม เนี่ยถอกใส่นั่นก็ได้จิ้มใส่บีบทีละหน่อยหน่อยใส่กิน เป็นจั่งใด
อ่า
เผ็ดบ่
หืม
ชม
เจ้า <laughs> พี่พี่ตัวนี้ก็ได้นี่นี่ตัวนี้มันมันจะมีสองรสชาติ นี่นี่นี่ ชม <laughs> ว้าชมบ่ <laughs> เราบ่เคยกิน
นี่มีรสชาติอันนี้
นี่กินตัวนี้ก็ได้มันบ่ชมนี่
มีซอส
ตัวนี้มันรสซีดตัวนี้ ตัวนี้เอา
อันนี้ซอสมะเขือเทศนะ
อืม
ไก่ เอฟ ซี
ใจไก่ เค เอฟ ซี <laughs> อืมบีบอันนี้ใส่มันจั่งแซ่บ
มา
อืม
บีบใส่ อืมพี่น้องเอ้ย <laughs> กินเบิ่งไป <laughs> กินยาใส่ก็บ่อยู่ติ
โดยเจ็บแฮงหลาย
อืม อืมรู้สึกว่ามันสวดแห้งดีนะขออนุญาตพี่น้องผู้
โดยเพราะว่ามัน
มันเบ่งออกแห้งเลย
โยมันเลยโยมันเลยได้แบบผลเพราะว่า
อืม
ย้อนแฮงอะไรเรา
มันคลำเนาะ
โดย
กินผักบัวคือว่ามันดอกเอาละ
นอกมันจะ
ปกติน้องกินเนื้อก็บ่ได้เป็นบ่ได้เจ็บแนวนี้บ่
บ่ ปกติน้องก็เคยกินอยู่แต่ก๋วยเตี๋ยวน้องก็ยังกินได้ถ้าใส่เนื้อโดย
กินเนื้อเนาะ อืม
อันนี้มากินสามคำโอ้
<laughs>
อย่าเลยเพศแบบไปนอนอยู่ก็โอ้ยโอ้ยหนูพาโอ้ยโอ้ย
กินปุ๊บแล้วมันเจ็บปั๊บแล้วบ่
โดยมันก็รู้สึกเลย
อ๋อ
เจ็บ
อืมอืม
ไปนอนอยู่แต่เพชรก็เอายาให้กินกันยังเจ็บอยู่ บ่ไหวว่ะ
อืม
ตั้งแต่ขึ้นมาแต่ข้างล่างขึ้นมาแล้วนอกก็ ลองกินลองเบิ่งลาบอะนะ
โดยโดย
สามคำอ๋อ รู้สึกเจ็บ <laughs>
โอ้ติ้วๆอยู่แล้วเนาะ
โดย
อืม
อืม
นี่อะไรตัวนี้ น้องลูกโทรมาแล้วบ่จัก หากตอนนี้รู้สึกหิวข้าวอยู่บ่ตอนนี้
บ่
บ่หิวเนาะ
โดย
อืม
ข้าวเหนียวนอกก็ยังยัง
อ๋อโดยโดยโดย
ผายเผ็ด
ฮัลโหล
ลูกสาวบ่
มันก็ตุ้ย
อืม
อ่ากำลังถ่าย
ฮัลโหล
<laughs> พี่น้องโทรมาเยี่ยมพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเขาลงหมอแล้วเด้อ
ลืมบอก แมน อยู่กับตาเพชรนะครับบาบุญ เจ็ดคน
มันโทรมาใส่มาแต่บ้านบ่
แม่เฒ่า
อืม อ๋อไม่เท่า
โดย
สบายดีเด้อ เออเด้อเอาไก่ เค เอฟ ซี มาฝากเพื่อนมาส่งให้เพื่อน เด้อเด้อเด้อ <laughs> ฮะโอเคเสร็จนะลมกับญาติพี่น้องเจ้าสาเนาะบนจะได้ลงไปก่อนเนาะจะได้กะ
โดย โดย
เตรียมพร้อมมื้อใส่บาตรอีกคือเก่าบ่
โดย โดย
โอเคใส่บาตรในมื้ออื่นมื้อ
โดย
วันอาทิตย์
มือสุดท้าย
แม่น มื้อสุดท้ายก็จะเข้าโรงพยาบาลเนาะ
โดย
หลังจากเจ้าหาเจ้าเช้าพุ่นแหละพระบุญสิพาเจ้าใส่อีกเด้อ
โดย โดย
อ่ามื้ออื่นจะพอกันตอนเช้าเนาะ
โดย
โดยโอเคพักผ่อนซะบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายดี
สบายด
โดียสบายดีไอ้เพชรเด้อโอเคโอเคเนาะไปซะพี่น้องในบุญก็จะได้จบคลิปลาเพียงเนาะเพียงส่วนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
หากันมาแต่เที่ยวบ่
มาแต่ทงนา
โด
คือว่า
เพราะว่าน้องนาเปิดเห็นเห็นเห็นว่าจะว่าเตียงขับรถอยู่
เห็น
อืมมาทงหน้าแถวผูแถวนอกคนละกันและ
โดย
ยางมาเซ็นทรัลนี่มาซื้อ เค เอฟ ซี เจ้านี้แล้วก็มาพี่เลย
โดย
เขาพากันมาเบิ่งเนี่ย
ฮะ
โดยโดยไปหาถ่ายคลิปอยู่แถวทงไห้ทงหน้าคิดฮอดทงไห้ทงหน้า
ได้
โดย
อยู่แต่ในเมืองล้าอะไรไปปุ๊บคนกับวานก้าวว่ามงคือกันว่ะ <laughs> โอเคเด้อพักผ่อนซะเนาะบ่รบกวนแล้วพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ได้ได้ได้
ไปโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยทางบุญก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปลาพี่น้องเพียงสนิทก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามาหาประสงค์ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันตลอดมาแล้วก็ทีมงานเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุญขอบคุณ จากใจจริงของบ่าวบุญสาละวันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสู่คนเนาะผิดพลาดประการใดเนาะบุญกับขอโทษขออภัยเนาะแล้วก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่แนะนำเนาะ support คอมเมนต์เข้ามาอ่าบอกทางบ่าวบุญเนาะอะไรที่บ่ควรอะไรที่บ่ถูกต้องเนาะทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็อ่าติเตือนเข้ามาเนาะอ่าสาธุเนาะขอบคุณขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องจากใจจริงของบ่าวบุญสาละวันเด้อเนาะไปคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สบายดีพี่น้องและสวัสดีเพื่อนสุขุสุขคนเด้อเนาะพักผ่อนก่อนมานี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมื่อย <laughs> ปืนตื่นเช้าใส่บาตรพาลงหน้าเขาโรงพยาบาลแต่เช้าเนาะแปดโมงหรือเก้าโมงไงล่ะพี่น้องเอ้ยติดตามรับชมกันมื้ออื่นเนาะสิเป็นอะไรแน่พี่น้องไป <laughs>